สอนตัดต่อคลิปวิดีโอถ้าเราเกิดต่างประเทศเราจะมีหน้าตาเป็นยังไง
China. Africa.
เราใช้แอป Telegram ตัวนี้ค่ะ ดาวน์โหลดใน Play Store นะคะ คลิกเข้าไปแล้ว Start Messaging นะคะ ด้านล่างแล้วก็กด Continue ค่ะ แล้วจากนั้นก็อนุญาตให้เขาเข้าถึงรูปภาพนะคะ จากนั้นให้กดเลือกประเทศไทยนะคะ แล้วใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราไปค่ะ เขาจะส่งเป็นรหัส Enter Code ห้า หลักมาบนเบอร์โทรศัพท์ที่เราส่งไปนะคะ ก็ใส่รหัสทั้ง ห้า ตัว ใส่ชื่อนามสกุลให้เรียบร้อย จากนั้นให้ออกจากหน้านี้ไปเข้า Google Chrome ค่ะ ให้พิมพ์คำว่า Pix to Mix ในช่องค้นหานะคะ ตามตัวอย่างเลย เลือกตัวแรกค่ะ ด้านล่างนะคะจะขึ้นคำว่า Telegram ค่ะ สีฟ้าให้กดนะคะคำว่า Telegram ให้เรากด Start ด้านล่างนะคะ แล้วเลือกปุ่มตรงที่ลูกศรชี้เพื่อเลือกรูปที่เราจะนำมาเปลี่ยนใบหน้านะคะ ตามประเทศ เลือกรูปได้แล้วนะคะ รูปเราก็จะเด้งมาอยู่หน้าจอนี้นะคะ ให้เราเลือก Race นะคะ ตัวซ้ายสุด R A C E ค่ะ แล้วเลือกประเทศนะคะ เอเชียเนาะตัวแรกนะคะ มันจะมีเอเชีย แอฟริกา อินเดีย และยุโรป เราเลือกเอเชียก่อนนะ แล้วเลือกคำว่า strong ขวามือสุดนะคะ ด้านล่างเนาะ แล้วเขาก็จะเปลี่ยนหน้าของเราไปตามประเทศที่เลือกนะคะ จากนั้นก็กดเซฟด้านขวามือบนนะคะ จุด สาม จุดนะคะ แล้วก็กดเซฟไว้บนมือถือของเรา จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมวนไปให้ครบทั้ง สี่ ประเทศค่ะ แล้วก็ออกจากหน้านี้นะคะ รูปที่เราเปลี่ยนหน้าตามประเทศก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่บนมือถือของเรา ให้ทุกคนเข้าที่โปรไฟล์ของรถได้เลยนะคะ แล้วกดเลือกคลิปก่อนหน้าคลิปนี้ค่ะ กดเข้าไปดูคลิปนะคะ แล้วจะมีให้เลือกแม่แบบค่ะ เราเลือกใช้แม่แบบแล้วมันจะลิงก์ไปที่แอป capcut นะคะทำการตัดต่อเลือกรูปทั้ง ห้า รูปที่เราจะใช้นะคะ แล้วเขาก็จะทำการเซฟให้เรานะคะ เรากดส่งออกได้เลยนะคะ จากนั้นก็เลือกเซฟนะคะแบบไม่มีลายน้ำนะคะ แล้วก็โพสต์บน TikTok ได้เลยค่ะ ลองไปทำกันดูได้ผลยังไง คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ